วันนี้มาอยู่ที่ตลาดร่มหุบกันครับขบวน ขบวนบ้านแหลมแม่กลองกำลังมาครับ นี่ก็วันที่ ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับ อ้าวอ้าวอ้าว นะครับ
เตี้ยมานี่แล้วไปไม่ใช่
นะครับ thn กับ thn มาแล้วครับ
อ้าว
ดีเซลอะไรครับ
แม่มาดูเวลาเลย
อ้าวมาแล้วมาแล้ว ทุกคน ทุกคนหลบ
ไอ้เต้งออกไปให้มันยก หน้าดำ แม่ต้องปีนโต๊ะเลยกูกุ้มใจ ปีนจะได้ กูยกไม่ถึงเหมือนกัน การกลับ นี่อุ้ยอย่าพูดให้ฟังนะถ้าเกิดมึงปีนโต๊ะนะถ้าเกิดยกเลยนี่มัน กึกแล้วมึงตกโต๊ะแน่มึง
อืม
เตี้ยเยอะ
เฮ้ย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 ครับครับครับ หนึ่งสองสองหนึ่งอ้าวครับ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  โอ้ย เขาตอบกันเลย ขอบคุณลีโอแม็กห้าห้าครับผมเรียนนะครับหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งศูนย์